ใช่ทุกคนวันนี้
ไม่มาเออเออโอเค วันนี้เราจะ
ทุกคน
วัน
วันนี้พวกเราก็จะมา
จะมาเล่น เล่น Ghost Story
โกสตารี่กันนะทุกคน
ใน Brookhaven
ใน Brookhaven
ทุกคนมาคุยกับพ่อเร็วพ่อมีข่าว
ได้ค่ะพ่อ อะไรคะ
เดี๋ยวพ่อจะออกไปทำธุระนะ ลูกๆอยู่บ้านปลอดภัยนะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยว เพื่อนลูกๆชื่อว่าแจ็คจะมานะ อย่าลืมล็อกบ้านด้วยนะลูกๆ
อ๋อ ฉันตื่นเต้นแจ็คไม่ค่อยมาบ้านเราเลยเนาะ ตื่นเต้นมากเลยแจ็คไม่ค่อยมาบ้านเราเลย
บ๊ายบายจ้า
หนูก็จะฟัง อ้าว
นี่ทีนี้ตื่นเต้นเปล่าแจ็คจะมาเพราะว่าแจ็คไม่ค่อยมาบ้านเราเลยอ่ะ เนาะ
ใช่หนูรอแจ็คก่อนแล้วกัน งั้นเราไปดูทีวีกันเถอะ
เออ เตรียมขนมดีกว่า จะได้แจ็คจะได้สบาย โอเค
ใช่เราเราเอาไปวางด้านบนไหม แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเลอะเครื่อง
ทุกคน
เฮ้ย เราว่าเลยว่านายจะมาเพราะว่าเราเตรียมขนมมาด้วย
ใช่แล้วไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เออใช่
ทีนี้กับนี้ต้องเรียกว่าพี่แจ็คนะเพราะ
พี่แจ๊ค
ว่าในเรื่องอายุห่างกันมาก
พี่แจ๊คไปกัน
โอเค ใครอยากเล่าเรื่องผีกันบ้าง
เอ้ยอยากอยากเลยอยาก
แต่อย่าลืมปิดอย่าลืมปิดไฟ อย่าลืมปิดไฟบ้านนะทุกคนช่วยกันปิดไฟบ้านได้เปล่า
ได้เลย ข้างหน้าด้วย
พี่แจ๊คหนูจะเล่าเองหนูอยากเล่าเอง
อ่าแต่ว่าคินนี่ปิดไฟบ้านน้องคินนี่ปิดไฟบ้านทางบ้านเลยนะโอเคกับมินดี้มินดี้ปิดไฟบ้านสิไม่ได้บอกให้ตะจัดของลบไปลบไป
พี่แจ๊ค
ลบไป
อะไร
ลบไอ้อันนั้นไปใคร
อะไรฉันไม่ใช่ของฉัน
ของใครอะ ของใคร
มันไม่ใช่ของฉันเนี่ย ของที่นี่
คินนี่ลบหน่อยสิ
ของฉันเอง
ออมคินนี่ปิดไฟทางบ้านนะเควสอะปิดไฟทางบ้าน
พี่แจ๊คหนูเปิดไม่ได้
ข้างนอก
หนูเปิดไม่ได้พี่แจ๊ค
ปิดไฟ
ขอบคุณค่ะ
เราหมายถึงปิดไฟแบบในห้องน้ำชั้นสองอะไรนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
หมายถึงปิดไฟชั้นหนึ่งอะปิดไฟชั้น ห้องน้ำมาปิดไฟยังอะ คินนี่กับดี้ห้องน้ำปิดไฟยัง
กำลังปิดไฟอยู่
ห้อง
ปิดไฟห้องน้ำแล้ว
ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะห้องน้ำชั้นหนึ่ง
ปิดแล้วฉันปิดหมดแล้วห้องหนึ่งอ่ะ
เอาอันนี้ยังเปิด
ไปหมดแล้วค่ะพี่แจ๊
เออเดี๋ยวเราปิดเองเดี๋ยวเราปิดเอง
ค ค่ะพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คค่ะหนูขอหนูขอเล่าเรื่องผีได้ไหม
อ่าแต่ทุกคนไปชั้นสองก่อนทุกคนไปชั้นสองก่อน
ไปชั้นสองกันค่ะ
พี่แจ๊คหนูจะเล่าเรื่องผี
ทุกคนอ่อมล็อกประตูยังอ่ะ
อ๋อเราไม่รู้ว่าค่ะพี่แจ๊คไปล็อกหน่อย
ล็อกประตูยังอ่ะ
ล็อกแล้วค่ะพี่แจ๊คเอ้ยยังค่ะพี่แจ๊คหนูล็อกไม่ได้ โอเคเราได้แล้วค่ะ
โอเคมาเลย
มานั่งตรงนี้กัน
พี่แจ็คเอาแมวเพื่อน
พี่แจ๊คหนูจะร้อง
พี่แจ็คเอา
พี่แจ๊คหนูจะเล่าเอง
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนะพี่แจ็คเอาเพื่อนๆมาด้วยนะ
อุ้ยง่ายๆจังเลยค่ะ อุ้มตัวนี้หน่อย
เย้
เธอต้องเอาออกไปเอาไป
พี่แจ็คเอาเพื่อนมาด้วย
เอาตัวนี้ออกไปฉันจะอุ้ม
ลง
ตัวนี้น่ารักจังเลย มันตัวใหญ่ใช่ไหม
เออขั้น
พี่แจ๊คหนูจะเป็นคนเล่า
นี่มันตัวจิ๋วนี่
เอ้ยน่ารักจังเลย
โอเคมาเล่าเลยมาเล่าเลย
หนูจะเล่าเองนะ
เออ
หนูอยากยืน
มีชายคนหนึ่งเขาเป็นสัปเหร่อ
นี่มันเรื่องตลกกันช
ก่อนั
ดๆ
ไม่ เคยมีคนถูกฝังเป็นเป็นเขาเลยสร้างมาคือเอาเอาเชือกมัดกับมือแล้วก็เต้นบนจะมีกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพอพอเขายังมีชีวิตอยู่เขาจะเขย่าใส่
บูบูบู
ว้าตกใจ ตกใจ
ทุกคนว่าไง
ตกใจ
ไม่เป็นไรทุกคนมามา
หนูจะเล่าต่อเลยนะแล้วหลังจากนั้นสัปเหร่อที่เป็นคนที่จะไปดู
ใครคิดว่าเป็นเรื่องตลกบ้าง
พอเขาไปดูมันได้เขียนว่าเขาตุยไปนานแล้วเขาตุยไปสิบปีแล้วหลังจากนั้นเขาก็น่ารัก
มาเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องผีที่แท้จริงมา ก็คืออันนี้เป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะทุกคน ก็คือพี่อยู่ที่บ้าน
ได้เลยค่ะ
ก็คือพี่อยู่ที่บ้านของพี่ใช่เปล่า
ค่ะ
แล้วเมื่อพี่ลงมา แม่พี่ก็หันคอเองเลยอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เราคิดว่ามันมีผีควบคุมแม่เรานะ ว่าแต่แม่พวกเธอไปข้างนอกเหรอ
เปล่าพ่อหนูออกไปทำงานข้างนอกอะ
แม่เราอีกเลยอ่ะ
จริงเหรอแล้วจะอยู่กับใครอ่ะ
แล้วพอพี่แจ๊ค
เราก็อยู่กับพ่อเราไง ว่าแต่ทุกคนได้เวลานอนกันแล้วนะ
อ๋อ
เริ่มดึกกันแล้วนะ
ไม่อยากนอนอ่ะ
นะ
ปิดไฟดิ
พวก
ปิดไฟกัน
ไป
ปิดไม่ไม่ใช่ของฉันเองอ่ะ ปิดไฟ โอ้พอสกดดิ
แบนไปเลยโอเคนอนกันเลยนะทุกคน
ค่ะ
พี่แจ๊คเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่แจ๊คไม่นอนกับหนูเหรอวันนี้
นานสิ
แล้วไหนพี่แจ๊กอะ
ไม่รู้อ่ะพี่แจ็คอยู่ไหน
แต่ว่าฉันหาที่นอน
พี่แจ็คนานจังเลยไม่
มันอยากให้พี่แจ๊คทิ้งเลย
ไม่เห็นได้ยินพี่แจ็คเลย ไปหาพี่แจ็คกันเปล่า
เออ
ไป
ได้เลย
พี่แจ็คอยู่ไหน อ้า พี่แจ็คตุยพี่แจ็ค
พี่แจ๊ค
พี่แจ็ค ไฟไหม้คินนี่รีบออกจากบ้านนี้เร็วเดี๋ยวเธอ
ไม่ทุกคนต้องไปหาเอาที่ปิดไฟอ่ะแบบหา
อ๋อไออันนั้นน่ะเหรอ
เออหา
นี่
เดี๋ยวฉัน เมนดี้เดี๋ยวฉันไปเอาให้เองแป๊บนึง พ่อเคยบอกอยู่
นี่ฉันเจอยัง ฉันอยู่นี่
ฉันเจอแล้ว
ไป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  อะไรอ่ะไฟไหม้ได้ยังไงอ่ะไม่เห็นมีใครจุดเทียนแถวนี้เลยนะ เนาะ
เออฉันอุ้มพี่แจ็คไปด้วย
อืม
เออทำไมใกล้อ่ะ
อืม
ด้วย เมื่อกี้เธอเห็นเปล่าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
พี่พูดอีกเราไปดูพี่แจ็คกันเออเดี๋ยว
เออดิไปดูกันแจ็คได้เลย
กลับไปดูพี่แจ็คกันเถอะ
เฮ้ยพี่แจ็ค
พี่แจ็คหายไปไหน นี่ทุกนี่นอนกันเร็วหนูคิดว่าน่าจะ ฝันร้ายหรืออะไรมั้งหรือ เออกลัวกลัวกลัว กลัว
พูดดิ
เราลงมากอดกันเรามากอดกันเรากอดกัน
ดิอืม อย่าลืมดูกล้องบ้านด้วยนะ
อย่าลืมดูกล้องบ้านด้วยนะฉันกลัวทอมบอย
ได้เลยทีนี้เราไปดูกันเถอะ
ไปกันทอมบอย
ฉันชื่อคินดี้ฉันชื่อคินดี้ไม่ใช่คาวบอย
อ้าวแล้วอีกคนนึงค่ะไม่ใช่ไหน เฮ้ย นี่ ทีนี้เธอได้ยินเสียงเดินเปล่า
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงฉันเจอมันแล้ว
เฮ้ย มันเจอเจอมันแล้ว
อีดิไหน ต้องทำเหมือนไม่รู้นะ
ไหนอะ ไหนอะทำไมเธอไม่เห็น
รออยู่รออยู่ตรงนั้นนะทุกคน รออยู่ตรงนั้นนะ
ฉันเจอมันแล้วมันอยู่ในเตาอบ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ตกใจอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรอ้า อ้า มันมาแล้ว อ้า มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไปไปฉันแอบใต้ใต้
กลัว
ใต้ผ้าห่มสมมติฉันแอบใต้ผ้าห่มนะ
ออกมาดูแล้วมีคนกดกระดิ่ง
โอ้ยมีคนกดกระดิ่งอ่ะทีนี้ไปกันดิ
อะไรนะ
นี่ทีนี้พวกเรากำลังเล่นผีอยู่สมมติเธอเขาสมสมเอิงเอยจอยมาสมมติสมมติเธอมาบ้านเรานะสมมติเธอมาบ้านเราเราก็บอกว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นหรอ
ไม่ลงมาบ้าน
ห้องหลังที่เท่าไหร่
หลังที่
สวัสดี สวัสดีเด็กๆ เป็นไงบ้าง
อ่ะ เออเออหนูหนูเจอผี
ผีอะไรเหรอ
ผีโกสตี้ ผีผีที่หน้าเหมือนมัชเมลโล่อ่ะ อังเอ้ยตัวจิ๋วดิตัวจิ๋วเท่าเราตัวจิ๋วเท่าเรา ตัวจิ๋วเท่าเรา
ผีอะไรเหรอ
อัง
ที่เราเห็นก็แค่พวกคุณกินเด็กอะ ผีอะไรเหรอ เดี๋ยวพี่เข้าไปดูเองนะ
เฮ้ยเราว่า เข้าไปดูกันมินนี่
ตรงผีอยู่ตรงไหนเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ข้างล่างเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอนมันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว ทุกคนรออยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงนั้น
โอเคแป๊บนึงนะทุกคน
มันอยู่ในเตาไฟ
ไม่เอิงห้ามเข้าไปนะ
กด
แป๊บนึงนะทุกคน
ฉันไม่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านเรา บ้านนะคุณ
มันมีคงกดให้เราเป็นรูเมทไง
เออ อ้า อ้า อ้ามันมาแล้ว
ถ้าโดนแตะจะตายนะ
ฉันไม่โดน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 ไม่ไม่ไม่
เอาใหม่ไหมไหนๆเอิงมาแล้วเอาใหม่ป่ะทุกคน
เออเอาใหม่
ว่าไปบ้าน